สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟังบุคลิกพิเศษครับ บุคลิกพิเศษหรือว่า character นะครับของผู้ชนะนะครับคือผู้ที่ ใช้โชคดีเป็นแรงส่งให้รวยพุ่งครับ แล้วก็ใช้ทักษะนี่แหละ เอาตัวรอดได้ในยามที่ไร้โชคฮะ ผมได้ไอเดียมาจากเป็นทวีตของบรรดา บุคคลที่ผมติดตามใน Twitter นะฮะ ก็มีการพูดถึงเรื่องของทักษะแล้วก็โชคอยู่ไม่น้อยนะครับ ผมคัดของผมชอบของคุณ Trading Composer ก็บอกนะว่า นักเทรดคนไหนก็ตามที่คิดว่าความสำเร็จในการเทรดนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับโชคเลยนะฮะ มีเพียงแค่ทักษะและกลยุทธ์เท่านั้น ถือว่าไม่ซื่อสัตย์หรือว่าเข้าใจผิดนะครับนี่เป็นสิ่งที่เขาก็ตั้งข้อสังเกตได้ดีนะว่า คือถ้าคุณคิดว่าการเทรดนั้นมันเป็นเรื่องของทักษะอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่มีโชคมาเกี่ยวข้องเลยนั้นมันเป็นสิ่งที่ ออกจะ อหังการไปหน่อยเนาะหรือว่าออกจะ เข้าใจความจริงผิดไปหน่อยนะประมาณนี้ครับ พี่มาร์คก็บอกกันว่าเนี่ยโชคนะฮะ สามารถทำให้คุณรวยได้แต่มีแค่ทักษะเท่านั้นที่จะทำให้คุณ รักษาความรวยได้ครับนะฮะนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำ ตั้งชื่อคลิปว่าผู้ชนะเนี่ย คือผู้ที่ใช้โชคดี เป็นแรงส่งให้เขารวยพุ่งครับแล้วก็ใช้ทักษะเอาตัวรอดได้ในยามที่ไร้โชคนะครับ สำคัญในเรื่องนี้นะผมว่านะคือ ชีวิตเรามันก็มี ช่วงเวลาที่โชค พัดผ่านพัดเข้ามาตัวเราอะนะ แล้วก็ตอนที่ โชคนั้น ไม่ได้อยู่ใกล้เราเลยนะพูดง่ายๆโชคก็เหมือนลมเพลมพัดนะ เดินไปถ้าคุณเดินออกกำลังกายตอนเช้าก็จะมีลมพัดผ่านตัวเรานั่นแหละมันก็โชคครับแล้วก็มีบางช่วงที่อึดอัดเหลือเกินไม่มีลมเลยโอ้อากาศก็อบอ้าวเนี่ยผมว่ามันคล้ายนี้เหมือนกันนะ แล้วทำไงจะถึงทำให้เราเนี่ย คือเวลามีโชคเนี่ยผมว่าใครๆก็ต้องการเนาะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ เราไม่ต้องออกแรงอะไรมากนะฮะทุกคนเนี่ยนะมนุษย์โลกเนี่ย โดยเฉพาะชาวเอเชียเนี่ยเราต้องการโชคลาภอย่างมากเราไป กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอให้ท่าน ดลบันดาลให้เรามีโชคมีลาภนะ ขอให้ชีวิตมีความ ราบรื่นสะดวกสบายไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรทั้งปวงเลยเราต้องการสิ่งนั้นแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ มนุษย์เราก็ต้องมีช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงลงครับมันเป็นเรื่องของ อะไรต่างๆนานาที่เราควบคุมไม่ได้ครับคือ จะว่าไปคือโชคนะ โชคลาภเนี่ยโชคดีนะ เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะมันลมเพลมพัดนะฮะ ดังนั้นเนี่ย วิธีการถ้าเราอยากจะชนะในเกมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมชีวิต เกมธุรกิจ เกมการแข่งขันนะครับ แค่พึ่งพาโชคอย่างเดียวไม่ได้ครับมันเป็นเหมือนหลักลอยเกินไปนะเราไม่มีหลักอะครับไม่มีหลัก ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ความสามารถในการหาเงินว่าที่สำคัญนะ ไอ้ความสามารถในการหาเงินเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ skill ไง คืออย่างเช่นการเทรดใช่ไหมคุณก็ต้องมีนะครับ คุณก็ต้องมีแนวทางการคัดหุ้นผู้ชนะใช่ไหม แนวทางการระบุจุดซื้อที่ได้เปรียบครับ แนวทางการบริหาร risk reward พวกเนี้ย นี่คือ skill ฮะ skill ที่ จะทำให้เรา ได้โชคมากขึ้นฮะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย คือจะเรียกว่าเป็นความได้เปรียบก็ได้เช่นกันเป็น odds เป็น edge ก็ได้ก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเทรดตาม edge เราก็ตามความได้เปรียบก็ตามแต่ว่า โชคใช่ไหมครับบางทีถ้าโชคไม่เข้าข้างมันก็จะ เจอเลยครับ false breakout ไปนะฮะถ้าเราซื้อแบบ breakout นะนั่นแหละก็ไม่เข้าข้างแล้วแล้วทำยังไงเนี่ย สำคัญนี่แหละครับ ถ้าโชคไม่เข้าข้างเนี่ยทำยังไง ก็ต้องมีทักษะในการเอาตัวรอดไงก็คืออะไรครับ การบริหารความเสี่ยงครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยแท้จริงนะฮะ ผมว่าถ้าคุณได้อ่านหนังสือที่ชื่อว่า Psychology of Money นะจะมีประเด็นนี้เหมือนกันนะคือว่า เขาก็พูดถึงเรื่องของโชคดีกับโชคร้ายนะฮะ ความเป็น คนที่สำเร็จอย่างยั่งยืนและยิ่งใหญ่นั้นมักจะมีทักษะแบบนี้คือว่า เวลาที่ โชคเข้าข้างแล้วเนี่ยเขาจะลอยลมเลยเขาจะพุ่งทะยานนะครับ แต่เวลาที่โชคไม่เข้าข้างเขาก็สามารถจะ เรียกว่าเก็บคองอเข่านะ รักษาตัวรอดได้ครับซึ่งพวกเนี้ย ไม่ใช่เพียงแค่ว่า เป็นเรื่องของ สิ่งที่อยู่นอกเหนือ ธรรมชาตินะแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องราวของการเตรียมตัวไว้ก่อนครับ การเตรียมตัวไว้ก่อนนี่แหละคือทักษะนะครับ ทักษะในการบริหารความเสี่ยง ทักษะในการคิดไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเจอเรื่องเนี้ย ถ้าเจอ worst case ขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงถึงจะรอดได้พี่มาร์กเนี่ยเป็นตัวอย่างสำคัญนะ แกบอกเสมอว่านะ ถ้ามีอย่างหนึ่งที่ จะเป็นตัว เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้แกสำเร็จวันนี้คือ แกให้ worst case มาก่อนเสมอครับ ไอ้คำว่า worst case เนี่ยมันสำคัญนะคืออะไรครับ คือว่าเนี่ยเมื่อไรก็ตามครับ ถ้าโชคไม่เข้าข้างเนี่ย ทำยังไง แกถึงจะรอดได้ครับ หมายถึงการถ้าการเทรดก็คืออะไรครับ จะไม่ draw down มาก พอคุณไม่ draw down มากครับเคยเปรียบเทียบไว้ง่ายคือว่าเหมือนกับคุณขุดหลุมครับนะ ถ้าคุณขุดหลุมตื้นนะฮะคุณก็ เดินเดินเดินต่อไปได้ง่ายครับแต่ว่าถ้าคุณขุดหลุมลึกนะ draw down ลึกเนี่ยคุณใช้เวลาในการปีนครับ ปีนขึ้นมานะ ตอนที่คุณปีนถึง ผิวดินครับ คนที่เขาดาวน้อยเข้าไปนู่นแหละเขาไปเป็นกิโลแหละครับ คุณไปช้าเขาแล้วนะซึ่งเป็นสิ่งที่เสียเวลาครับ เสียเวลาแล้วเนี่ย การให้ worst case มาก่อนนั่นแหละคือ ทักษะเป็น mindset สำคัญที่ทำให้ผู้ชนะเนี่ย เขามีโชคดีตลอดเวลาครับเห็นว่าพอโชคเข้าข้างนะ เขาพุ่งทะยานเลย แต่พอไร้โชคอ่ะเขารอดนะฮะ แตกต่างจากคนที่ไม่มีการเตรียมตัวเลย คนที่ใช้ชีวิตเป็นหลักลอย ให้โชคนำทางเดียวเนี่ย พอโชคดีก็ไปตามเขาอ่ะก็ลอยตามเขาแต่ว่าพอโชคร้ายร่วงแหละครับ เรียกว่า อยู่ในวงจร boom and bust ฮะบูมเนี่ยเหมือนกับเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ จะดูภาพนะ In evolution of profitable trader เนี่ยเป็นไงฮะ ถ้าคุณเป็นคนมีโชคจะเป็นไงครับ โชคเข้าข้างก็ไปแล้วครับ โชคหายก็ร่วงลงมาครับเป็นไงฮะ อยู่ในวงจรของ sine curve ฮะ <laughs> sine curve ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แต่ถ้าคุณเป็น ผู้ชนะที่เก่งนะครับเนี่ย อย่างพี่มาร์กเนี่ยแกคิดถึง worst case ก่อนนะครับ ถ้าเวลาที่พี่มาร์กอยู่เฟส4นะคือ ถ้าเวลาที่โชคดีแกพุ่งทะยานครับ โชคไม่เข้าข้างแกครับ รักษาระดับไว้ได้ครับนะรักษาระดับไว้ได้นะ เพราะแกมีทักษะไง แกบริหารความเสี่ยงได้ดีไง แกก็จะรอดาวไม่มากครับ แล้วเวลาโชคมาไปแล้วครับขึ้นนั่นแหละ โชคไม่เข้าข้าง รักษาระดับครับ นั่นเนี่ยเป็นการลอยลมบนที่สวยงาม แล้วก็ ยิ่งใหญ่ยั่งยืนฮะชนะยิ่งใหญ่ยั่งยืนครับ ผมว่าทักษะนี้ผมว่าเราควรเอาไปคิดต่อและไปสร้างให้ได้นะ ถ้าคุณสร้างได้นะ โดยเฉพาะเรื่องของทักษะของการบริหารความเสี่ยงครับ ทักษะของการ หาความได้เปรียบให้เจอนะ มีทั้ง edge มีทั้ง risk management มีทั้งการนึกถึง worst case scenario นะ มีการ position size ที่ดีนะฮะ รู้จักว่าตอนไหนควรอยู่เฉยตอนไหนควรบุกหนักนะ ผมว่าสำคัญครับ แค่นี้ฮะ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรอยู่เฉย เมื่อไหร่ควรบุกหนักแล้ว ความได้เปรียบตัวเองคืออะไร ผมว่าตรงเนี้ย ชัดเจนฮะว่าคุณจะมี อะไรที่มันแบบ ได้ประโยชน์ได้เปรียบกว่าชาวบ้านมากมากมากขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าตอนที่โชคเข้าข้างคุณก็จะไปครับ คุณจะไปได้ไกลครับ แต่ว่าเวลาโชคไม่เข้าข้างคุณจะลอยลมอยู่ได้ รักษาระดับไว้ได้ครับ โดยที่ ไม่ล้มลุกคลุกคลานเหมือนคนอื่นครับ คุณแค่แบบ สง่าผ่าเผยอยู่ท่ามกลางพายุลมแรงได้นะครับเนี่ย นี่สิ่งสำคัญนะครับ ก็เพิ่มนะพอดีทำอันนี้ขึ้นมาว่าการเป็น ผู้ชนะ คือการได้การเทรดที่ชนะนั้นมันเป็นโชคดีนะ คือคุณได้หุ้นผู้ชนะเนี่ยเป็นโชคดีนะครับ แต่ว่าการที่คุณจะ ทนอยู่ในหุ้นผู้ชนะ ให้ยาวนานนะ ได้กำไรก้อนโตๆเนี่ย มันเป็นทักษะนะครับนะนี่คุณ Lone Stock Trader บอกนะ แล้วก็ การเพิ่มนะการปั้นพอร์ตให้เติบโตเนี่ยเป็นเท่าตัวเนี่ยถือว่าเป็นโชคนะครับแต่ว่าการบริหารความเสี่ยงครับแล้วก็ปกป้องไม่ให้ดรอดาวมากเลยเป็นทักษะครับนะครับ เขาเปรียบเทียบได้ดีนะคือกำไรเนี่ย โชคเว้ย กำไรคือโชคแต่ว่าการรักษากำไรเนี่ยคือทักษะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่า มันเป็นสิ่งที่ character ที่เราต้องสร้างขึ้นมานะในเรื่องของการ ได้กำไรเนี่ยโอเคละอย่าหลงลมมากครับกำไรฉันมีฝีมือไม่ใช่ครับเพราะว่า ตลาดขาขึ้นนะฮะ ใครๆก็กำไรได้ง่ายครับแต่ว่าตลาดขาลงเนี่ย คนที่จะรักษาพอร์ตตัวเองไม่ให้ดรอดาวหนักเนี่ย เก่งครับคนนั้นเก่งนะครับเนี่ยก็ลองมาพิจารณาดูนะครับเรื่องนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ ทิ้งท้ายนะครับก็ถ้าใครสนใจเรื่องราวของ e-book นะครับเกี่ยวกับ การ บริหารจัดการอารมณ์นะครับหรือว่า EQ นะครับผมมี e-book เล่มใหม่ชื่อว่า EQ นะครับ ความได้เปรียบทางอารมณ์นะครับก็ มีขายนะครับที่ mebmarket นะครับสามารถหาซื้ออ่านได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่การ support ผลงานนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ